บ้านนะไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะนี่มันจริงๆมันก็ต้องอยู่ที่ความชอบแหละ เพราะว่าเราชอบรถแบบไหนดีไซน์แบบไหนเพราะว่าของทุกอย่างมันก็ถูก สร้างมาเพื่อเขาเรียกอะไรรองรับตอบรับความต้องการของ ผู้ใช้งานอยู่แล้วนะครับท่านจะชอบรถทรงไหนอะไรยังไงก็เนี่ย เราก็มาดูกันที่มิติภาพรวมอย่างอื่นของมันกันดีกว่าท่านชอบท่านประเมิน พื้นฐานภาพรวมได้เสร็จแล้วก็เปิดกระเป๋าตังค์ครับแล้วก็ติดต่อใช่ไหมก็ง่ายจบนะครับสุดท้ายก็ฝากติดตามทุกช่องทางของเราไว้ครับมีโอกาสดีๆกลับมาพบกันใหม่ในช่วงเวลาที่ท่านอยากจะมองหา รถยนต์นะครับ อันนี้อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ช่วยท่านได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
มันไม่รู้ว่าเขาถามแปลว่า
มาคันนี้กันบ้างดีกว่านะครับคันนี้นี่ก็ ครับสำหรับเรียกว่าสำหรับท่านที่ชอบรถแนว กระบะนะรถกระบะเนี่ยแต่งซิ่งแต่งโหลดเนี่ยนะ มันก็มีรถกระบะแต่งโหลดมันมีอยู่ไม่กี่แนวหรอกครับหลักๆมันก็ต้องโหลดให้เห็นก่อนมันไม่ใช่รถทรงเดิมนะถ้าทรงเดิมเราก็ไปว่ากันอีกแบบหนึ่งอันนี้ไอ้เป็นกระบะที่เอามาโหลดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ช่วงหลังๆนี่เราจะเห็นพวกหัวเดี่ยวมาโหลดเตี้ยนะหัวเดี่ยวโหลดเตี้ยก็เท่ดีเหมือนกันปกติรถกระบะในเมืองไทยบ้านเรานี่ก็ใช้เพื่อการพาณิชย์เป็นส่วนใหญ่